ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคราบ หมดคราบมัน ช่วงหนังพาชิม
เข้า เข้ามานี่เร็ว
อาหารถล่ม
เข้า พ่อจะไม่ยอมเสียลูกไปอีก
ลูกแม่ จับแน่นๆนะเควิน
แหมไปสนุกและเสริมสร้างจินตนาการแบบเด็กๆกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาจังหวะอันเหมาะเจาะที่เราจะมาเสริมสร้างความแน่นให้กับพุงของเรา ให้อวบอันขึ้นกว่าเดิม <laughs> กับเมนูอาหารอิตาเลียนที่อร่อย ราคาสบายๆกระเป๋าแบบไม่น่าเชื่อ ไม่รู้ว่าเมนูของที่นี่เขาจะอร่อย และราคาโดนใจกันขนาดไหน <laughs> อยากรู้ก็บุกเข้าไปเลยครับ
ถ้าจะอาชีพเก่า
ไหน
อะไร
มีดบอลไหน เฮ้ยก่อนไปเลยเลย เอ
ใช่
อ ได้ดังใจจริงๆด้วย
จริง
บอกว่าจะมาดูมีดบอลมีดบอลก็มา
ใช่ ชิ้นใหญ่จุง
<laughs> ดูแต่ละเมนูชั้นเชิงการจัดแต่งการ หน้าตามันอะแพร มันควร
อยู่ในโรงแรมใช
ควรอยู่บนโรงแรม
่
เอองั้นถามเชฟเขาดีกว่าสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
เชฟครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชฟแนะนำตัวคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเชฟไก่นะครับเชฟข้างทางครับที่รู้กัน
โอ
เชฟไกลหรือว่าเชฟข้างทาง
้
ครับผม
โอ้ชื่อนี่นะฮะอาพับซับซ้อน
ถ่อมตัว
ครับ
อืมถ่อมตัว
จริงๆเลย นอกจากอยู่ไกลแล้วยังอยู่ข้างทางอีกต่างหาก
อืมอ่ะ
ก่อนอื่นถามเชฟไกลก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ชื่อว่าเชฟข้างทาง
ครับ
อ้าวแล้ว
อันนี้อันนี้ตั้งเองครับ
อ่า
เอ อ
ก็คือว่า อาชีพก็เป็นเชฟนะฮะอยู่โรงแรมภัตตาคารห้าดาวมาก่อนก็
อ่า อ่า
พอดีมาเปิดร้านแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบอยู่แบบอย่างนี้มากกว่ามันมันสบายเหมือน
อืม
ได้เป็นตัวของตัวเอง
ครับได้เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำอะไรก็ทำไปเถอะแล้วก็ไม่ต้องตั้งราคาสูง
อืม
อืม
รู้สึกว่าทำแล้วมันได้ความภูมิใจที่ว่า ทุกคนกินได้อย่างเงี้ยทุกทุกทุกคนทุกชั้นคนมีตังก็มานะฮะไม่ใช่ว่าทุกทุกคนที่ไม่มีตังค์แบบคนเดินดินอะไรขับเบนซ์ขับสปอร์ตมาก็มี
ค่ะ อ่า
นี่เอะอะแล้วตั้งตัวเองเป็นเชฟหรือเปล่าครับนะ
ครับ ไม่ฮะตำแหน่งเป็น
อ๋ อ
head chef ภัตตาคารมาก่อนแล้วก็
อ๋อ
อยู่โรงแรมก็ได้ตำแหน่งล่าสุดเป็น ไอ้ sous chef
อะไรนะ
อ๋อ ซูเชฟ
sous chef เป็นเชฟผู้ช่วย
sous chef ที่เป็นก้อนๆแล้วกินจิ้มกับน้ำจิ้มมีปลาดิบ
อืมไม่ใช่ฮะอันนั้นซูชิครับ
ซูชิ sous chef คืออะไรฮะ
sous chef เป็นไอ้รองจากไอ้ head chef
ลองจาก head chef เลย
มือหนึ่งลองจากมือหนึ่ง
ครับรองจากมือหนึ่งก็เป็นเชฟผู้ช่วยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อยู่บนโรงแรม
โอ
เชฟระดับ้นี้เนี่ยเขามีแต่คนซื้อตัวนะ
อืม
ก็ก็มีฮะแต่ว่ามันเหมือนเหมือนมาแบบอิสระแล้ว
อืม
แล้วก็มีมีคนมีตังมาชวนหุ้นมาเทคโอเวอร์เงี้ยก็ก็ไม่ไม่ไม่ไป
คือคงได้มาชิมรสชาติแล้วแบบเอ้ย
อืม
ครับเสียดายน้องมาอยู่ทำไมอย่างนี้ไป
มันไม่น่าจะอยู่ตรงนี้อ่ะเออ
อืม
อยู่กับพี่ดีกว่าอย่างเงี้ยไม่
เออ
อืม
ไม่เอา
ทำไมทำไมถึงคิดว่า เลือกที่จะอยู่ด้วยตัวเองแบบนี้อยู่เป็นเชฟข้างทางริมถนนรามคำแหงแบบนี้
<laughs> ลองลองทำแล้วผมว่าผมรู้สึกดีฮะกับกับอาชีพของตัวเองแล้วก็งานที่ตัวเองสร้างขึ้นมาทำแล้วก็ได้รับคำชมบ้างแล้วก็
อืม
มีลูกค้าเข้ามาเป็นขาประจำอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกภูมิใจว่า นี่แหละสิ่งที่เราต้องการแล้วก็อยากจะเป็นมาตั้งนานแล้ว
นี่มาดูตามที่เราตามหาเลยเรื่องราวของ
ครับผม
meatball สปาเกตตี้ meatball ไอ้ meatball จริงๆเนี่ย มัน มันต่างกับลูกชิ้น <laughs> ในก๋วยเตี๋ยวยังไงอ่ะ
จริงๆเขาเรียกว่าเนื้อปั้นมากกว่า
เนื้อปั้น
อืม
ใช่แต่บ้านเราเรียก meatball meatball เขาก็ติดปาก meatball จริงๆมันจะเป็นสปาเกตตี้เนื้อปั้นเขาจะเรียกอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงนี่โอ้โหเนื้อแน่นมากนะ
มันจะเป็นเนื้อปั้นเนื้อผสมกับเครื่องเทศอย่างเงี้ยฮะใส่
ค่ะ
ปรุงรสแล้วก็ทำซอส
เอาเหรอ
ครับ
หมักนานไหมคะ
เอา
อันนี้ไม่ได้หมักครับผมทำเลย
ทำเลยทำ
อ๋อ
ครับ
สด
ทำสด
อ๋อ
ส่วนผสมอันนี้มีอะไรบ้างครับ
อืม
มีพวกไอ้เครื่องเทศ
ค่ะ
ingredient พวกไอ้
หอมใหญ่พริกไทย
ออริกาโน่หอมใหญ่พริกไทยดำพวกนี้ฮะ
อืม
อื
ครับ
มแล้วก็ปั้นสด
ปั้นสด
อืม อร่อยอ่ะแล้วจริงๆกับน้ำเจ๊เนี่ยพออือหือ
อืม มีเห็ดมีอะไรอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
จานนี้หกสิบบาท
บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว
ครับ
แล้วหน้าตาเนี่ยเรียกว่า
ภัตตาคารอ่ะ
ระดับภัตตาคารจริง
ใช่
อย่างเมนูนี้เรียกว่า
เมนูนี้เป็นหมูสันในนะครับอบชีสราดซอสไวน์ขาว
โอ้โห
ตัวนี้จะเป็นซอสตัวนี้จะเป็นซอสไวน์ขาวด้านในจะเป็นชีส
อื
โอ้ย
แต่
ม
ตาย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 
ว่ามันจะรสเค็มนิดนึงเพราะมันเป็นชีส
อ๋อ
โอ้อันนี้ปั้นสดเองป่ะคะ
อันนี้ก็สดๆครับ
โอ้
จานนี้เท่าไหร่ครับ
จานนี้เก้าสิบบาทครับ
ไปไกลแล้วหนูอะ
ครับก็จะประมาณค่าอาหารตามสั่งสองจาน
Lucifer radi gdje prostora nađe.
ฝั่งนู้นบ้างดีกว่า
ครับ <coughs> วันนี้ก็เล่นชีสหมดเลยฮะอันนี้ก็เป็นแซลมอนอบชีสอีกทีหนึ่งแต่ว่ามีไส้ผักขมด้วยฮะทานคู่กับซอสเบซิล
เออ
หรือว่าโหระพาบ้านเราครับ
บุรพา
โหระพาครับ
ซอสซอสเขาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ซอสที่ราดนะฮะ
อืม
นี่ก็จะใส่มะนาวใส่น้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยแล้วก็จะมีกระเทียมมีพริกนิดหน่อย
มาดู แล้วดูการจักวางนะ
ครับ
And the trumpets they go. Yeah, the trumpets they go.
ตอนนี้ มีแซลมอนอย่างนี้ต้องสักสองร้อย
ใช่
เท่าไหร่ละ
อันนี้ร้อยหนึ่งครับ เพิ่มมาอีกสิบบาท
เคยไปกินนะบางๆอ่ะ
อืม
ห้าร้อยอัพ
อืม โชคดีโชคดีของคนกินจริงนะฮะแล้ววันนี้พามาดูตรงนี้
ครับผม
ไม่ใช่อะไร เผื่อใครสนใจไปสนใจมาตรงนี้มันย่านชุมชนแถวรามคำแหง
ครับ
มหาลัยก็มี
รามคำแหงเท่าไหร่ฮะ
อ่ารามคำแหงสี่สิบเจ็ดครับ
รามคำแหงสี่เจ็ด
ครับ
นะครับมาเห็นเชฟตัวล่ำๆยืนทำเนี่ยเนี่ยคือเชฟไก่
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆอ่า
นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอีกหลายเมนูเลย
ครับมีอีกประมาณร้อยกว่าเมนูครับก็มาเลือกทานได้ครับ
โอ้
แล้วได้ข่าวว่าเชฟเองเนี่ยนะครับก็สามารถทำเมนูที่มัน
ค่ะ
grand ๆแบบบนโรงแรมได้เช่นพวกวัตถุดิบที่เป็นแบบพวกขาแกะ
ครับ
หรือเป็น
ของแพงคาเวียร์พวกตับห่านพวกฟัวกราพวกนี้ก็มี
ฟัวกาอืม
ใช่ ท่านใดนะครับที่อยากจะลอง อยากจะลองมืออยากจะลองใจเชฟนะครับท่านกินที่โรงแรมแล้ว ท่านสามารถแวะซื้อไข่ปลาคาเวียร์ที่ไหนก็ได้แล้วเดินมาหาเชฟที่นี่
ครับ
บอกอ่ะ ช่วยทำให้กินหน่อยทำได้
ทำได้ฮะ
โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับทุกเมนูที่อร่อยจริงๆแล้วก็
ใช่แล้ว
มาจากฝีมือเชฟนะฮะระดับห้าดาวบนโรงแรมเลยนะครับแน่นอนนะครับมาชิมแบบนี้แล้วก็แพรกับแจ็คมายืนยันว่าอร่อยแบบนี้นะครับมอบประกาศนียบัตรให้เลยดีกว่า
นี่ค่ะการันตีว่าอร่อย่จริงๆค่ะ
นี นี่นะฮะ มอบให้เลยนะครับเชฟไกรของเรานะครับโอ้โหตามมาจากการ์ตูนแอนิเมชันสุดเจ๋งเลยนะฮะ
ครับผม
ที่มี
ลูกมีดบอล
ส ปาเกตตี้ meatball ตกมาจากฟากฟ้าครับ
ผลไม้เออ เออ
เชฟเคยดูไหมครับ
ครับก็พอพอได้ดูบ้างครับ
อ่านะฮะจนวันนี้ครับตกมาอยู่ตรงนี้แล้วก็แวะมาชิมกันได้เลยนะครับอ่าวันนี้ครับคงต้องขอบคุณด้วยอ่าเดี๋ยวนี้วางไว้ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณเชฟไกรอีกครั้งหนึ่งครับที่ให้เกียรติกับเราครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับทีเด็ดแบบนี้จะมีอีก
เรื่องอะไรอ่ะ โอ
อยาก้รู้เหรอไหนทำหน้าสงสัยคุณผู้ชมดูสิอะไรอ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืม
<laughs> ถ้าทำหน้าแบบนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันที่เก่าเวลาเดิมที่เอชแนลของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้แจ็คไรเดอร์แพรและเชฟไกลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคราบหมดคราบมัน
สามารถ ตอนเชฟมาเสิร์ฟแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวคำต่อไปเดี๋ยวกินขิงล้างปากก่อนพี่สามารถหันไปหาเชฟแล้วบอกว่า อย่างนี้แพรพี่เข้าใจว่าสถุนรุ่นชาติของแพรตอนเด็กๆแพรอาจจะไม่เคยผ่าน
สกุล
อ๋อจะ
ก็มีลอลิงนะสกุล
ออกเสียงว่าอะไรนะ นี่วันนี้
อืมวันนี้คนใหม่
พาแฟนคนใหม่มา
ไม่ใช่ค่ะ
กะว่าจะวางแผนครอบครัวพอมีลูกปั๊บไปส่งมาพัฒนาการที่นี่
โอ้ยใช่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 ต้องมา
คิดว่าลูกผมกับลูกเขาเวลาออกมาหน้าตาจะเป็นไงบ้างครับ
พี่ว่านะโอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่พูด
เนาะ
<laughs> น้องแพร
คือ น่าจะผิด
แล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ไม่อ่ะ
ยังเนาะเอา
ไม่
ก็
ยังไงดีล่ะเรา
ไม่ไม่